คลิปหนึ่งเป็นกรณีพลเมืองดีไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งที่เมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ล้มปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเรียกค่าเสียหายจากพลเมืองดีบอกมาขับชน
อ่านี่คือสิ่งที่หลายๆคนกลัวแล้วก็ทำให้ไม่อยากเป็นพลเมืองดีเพราะว่าทำไปทำมาตัวเองจะกลายเป็นผู้ที่เดือดร้อนนะคะ
สติไม่ดีนะ ดูสติเขาค่ะดูสติเขา ตำรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
เป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยผู้ที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งค่ะเขาโพสต์คลิปวิดีโอไปสี่คลิปด้วยกันจากเหตุการณ์นี้
เมาเมาหนักเลย ต้องให้โลกรู้ค่ะ คนดีเขาลงไปช่วยรถจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะพูดหลายรอบแต่ว่า คนก็อุตส่าห์เข็นมาจอดอยู่ตรงนี้ แต่รถพี่เขาถอยไปตรงนั้น ถอยออกมาพอดีออกมาจากตรงนี้นะคะเลนเลนตรงนี้แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็เพิ่งขับขึ้นไปตรงนั้นแต่เพิ่งถอยมาได้นิดเดียวแล้วเขาล้มเอง
อ่ะเรื่องของเรื่องอย่างที่เขาพยายามอธิบายก็คือ
เพราะ เพราะว่าเรา เพราะว่าเราเข้าโค้งเดียวกันนะคะเข้าข้างกันไม่ได้เข้าข้างนะคะจริงๆไม่ได้เข้าข้างเราเห็นเราลงไปช่วยเขาแต่พอเราจะแยกย้ายกันกลับ
ตัวคนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ เขาขับรถตามมา แล้วมาพบเห็นว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยพยายามค่อยๆถอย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 ออกมาแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ขี่มาค่ะจู่ๆก็ไปล้มลงอยู่ที่บริเวณท้ายรถ
สุดท้าย เขาบอกเราอย่ากลับ เขาจะหาเรื่องเรา อาละวาดแท้ๆเลยเมาแล้วอาละวาด
นะคะซึ่งทางคนที่ขับรถเก๋งเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
นี่นะคะพี่เสื้อเหลืองพี่ก็ขับรถเก๋งคันนั้นที่จอดอยู่ คนไทยมีน้ำใจลงไปช่วยแท้ๆแต่สุดท้ายเจอคนเมาค่ะ
ตัวเธอเองขับรถตามหลังมาก็จอดรถเหมือนกันแล้วก็ลงไปจะเข้าไปช่วยเหมือนกันคือเข้าไปก็เห็นเหตุการณ์แล้วว่าคนที่ขับรถคันแรกเนี่ย
เมาแล้วพาน เขาถามแล้วนะตำรวจมาถึงตำรวจก็ถามแล้ว
พยายามถามว่าเจ็บไหมเป็นอะไรทำไมถึงล้ม
คนไหนคู่กรณีเขาก็ถามเสร็จแล้วเขาก็เฉยเขาก็นิ่งไม่พูดอะไร
นะคะแต่ว่าสุดท้ายผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้พูดอะไรแต่ตัวเธอบอกว่ามีท่าทีที่เหมือนกับเมาสุรา นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะตำรวจมาถึงผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เกิดโวยวายขึ้นมานะคะบอกว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยมาขับชนเขาแล้วตัวเขาก็พยายามหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปว่าเขาเนี่ยถูกรถเก๋งชน เนี่ยแหละค่ะ แต่สุดท้ายตำรวจบอกอ่ะในเมื่อตกลงกันไม่ได้เพราะคนขับรถเก๋งเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชนเอาเป็นว่าไปเคลียร์กันที่โรงพักก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยินแบบนั้น อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยนใจและไม่เอาความก็แล้วกันอยากให้เรื่องจบสุดท้ายคว้ามอเตอร์ไซค์ตัวเองก็ขับออกไปเลย เหตุการณ์ก็จบลงไปแบบนี้นะคะซึ่งตัวคนที่เป็นคนโพสต์คลิปคือนางสาว Phacarason Wongchan บอกว่าอยากจะเอาคลิปเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ให้หลายต่อหลายคนเป็นพลเมืองดีก็จริงแต่ต้องมีหลักฐานของตัวเองด้วยนะ
โอ้แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ค่ะ
งี้ก็จะทำให้ไม่มีใครอยากจะเป็นพลเมืองดีกันเนี่ยค่ะแล้วคนที่เดือดร้อนก็คือคนที่เจ็บอยู่กลางถนนนั่นแหละ
อืม ใช่ค่ะ
เหมือนที่ต่างประเทศที่เรานำเสนอเป็นข่าวเป็นคราวอยู่บ่อยครั้งไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ
โทษทีนะคะ